สวัสดีครับ ไม่อยู่บ้านพบกันอีกแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ในเช้าวันเสาร์ที่ฝน หรือพายุเข้านะครับ นี่อันนี้เราก็แวะวัดเขาตะเขาแล้วครับ นี่ อันนี้คือวัดเนาะส่วนตรงนี้ก็เป็นตลาด นี่เนาะ คือจุดประสงค์หลักๆเราอ่ะ คือเราจะมาซื้อข้าวหลามนี่ คุณลุงคนนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ นะมาอุดหนุนคุณลุงเขาด้วยนะเขาลุงเขาตาบอดแล้วก็คือเผาเองนะครับ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อกัน แต่ตอนนี้แวะ ซื้อรังนกก่อนเนี้ยเป็นรังนกขวดละสิบบาท ตอนนี้นี่
ไม่ได้ขายเลยเนี่ย
อ่า อ่า อ่านี่ นะครับ
เอาไปสองทุ่งเลย เอาสักสี่ร้อยเดี๋ยวให้หกกระบอกเลยสองร้อยลังละ
อ๋ออ๋ออ๋อ เนี่ยลุง
ให้หกกระบอกอ่ะ มันขายไม่ได้เลย
กินไม่หมดนะดิลุง
เอาไว้พรุ่งนี้ได้ไว้หรือไม่ได้มันร้อนอยู่เลย ยังไม่ได้ค้างคืนเลย ผมไม่พูดตอแหลหรอกผมไม่โกหกหรอก นั่นแหละ บอกไว้ก่อน ทุ่งสองทุ่งนะทุ่งตั้งให้หกกระบอก มันขายไม่ได้อะ เอาไหม
เอาแค่สองร้อยนี่แหละค่ะคุณลุงเอ้ยคุณตา
แม่ตาหลุงก็เอาเลยไปนะ ตามเรียกขนาด
ครัว หาดเจ้าสำราญ นี่นะจากที่พักห้าร้อยเมตร นี่นะครับ รีสอร์ทของเราวันนี้ซีสกายนะครับ แต่ในนี่ห้ามนำอาหารและสัตว์เลี้ยงเข้ารีสอร์ทนะ เพราะเขามีครัวของเขาแยกเองเนาะ นี่ นี่นะครับ นี่ภายในนะครับ นี่ นะครับ อันนี้เป็นห้องสองคนเนาะ นะครับ ประมาณนี้ นี่ เตียง ห้องน้ำน่าจะอยู่ข้างหลัง นะครับ นี่นะฮะ ภายในรีสอร์ท อืมตึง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  นะข้างหน้านะลิบๆนั่นคือ ทะเลเห็นไหมมีสระว่ายน้ำไหมนะ นี่ ปึ๊บ ของเราน่าจะอยู่ขวามืออ่านี่ ตัดซะหน่อยฟ้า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  นี่ ว้า นี่ห้องพักเรา อ่านี่ปะไปดูข้างในห้อง อ่ะนี่ก็เป็น เหมือนโซฟานะครับเนาะอ่า อ่าเขามีทีวีตู้เย็นเล็กให้นะนี่โต๊ะเครื่องแป้ง อ่าอันนี้ก็เป็น ห้องน้ำนะครับเนี่ย นะสายฉีดเครื่องทำน้ำอุ่น นะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นประตู ทะลุห้องนอนนี้เป็นห้องนอนใหญ่ นะครับนอนได้สองคนนี่แล้วก็ สองคนเตียงเสริมคือบ้านนี้พักได้สี่คนนะครับ นี่ก็มาปูตรงนี้ นี่ นี่แต่ดูวิวว้าวโหฝนตก ตายพายุเข้า อ๋อฝนตก ฝนตกนะครับนี่นี่คือวิว หน้าบ้านเราเลย <laughs> เรียบร้อยพายุเข้าวันนี้ อ๋อ หาดหัวตาลนะครับ นี่คือหาดหัวตาลเนาะเป็นหาดเพิ่งเปิดใหม่นะครับ นี่ดูสิ สวยมาก ฝนตกเนาะเลยไม่มี ภาพมุมสูงให้เชยชมนี่เนื่องจากเรามีโดรนแล้วนะครับช่องเรา นี่เขาปักธงแดงนะไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ธงแดงนี่นี่นี่อ่านี่นี่นี่ ก็คือเขาบอกว่าข้างล่างเนี้ยมันเป็นโขดหินหินเยอะก็เลย ไอ้นี่ไม่ ไอ้นี่ลงมาเล่นน้ำไม่ได้นะครับนี่ ยาวไปนี่เลยนะนี่ หาดหัวตาล อันนี้ซุ้มของเราที่เรามานั่ง อ๋อนี่นะครับหาดดงตาล ว้า อืมนี่คือปูที่เราซื้อจากไหนนะ น้องเดีย
อืม
น้องเดีย น้องเดีย นี่น้องเดีย
เส้น
นี่ สมุทรสงคราม ใช่ไหมเส้นเรียบ นี่อันนี้ ก้ามปูใบ ส่วนนี้หอยหวานหวานเจี๊ยบ อันนี้คือที่พักเรานะตอนตอน หลังจากฝนหายตกแล้วนี่ อันนี้คือที่พักเราเห็นไหมนี่ แดดออกเปรี้ยงเลย นี่แล้วก็เป็นที่พักเรานะครับ แล้วก็ สระว่ายน้ำเลย แล้วก็ ตึ๊บข้าม เดิน ชายหาดทันทีทันใด นะครับนี่ อันนี้ก็ลมแรงเนาะหาดยาวแต่ถามว่าก็มีพวกกันคลื่นกันอะไรหน่อยอะไรเงี้ย นี่นะครับ ประมาณนี้